เอาดากออกมาซะ เอาดากเจ้าออกมาจากรูซะ นี่ครับทุกคนตัวใหญ่มากเลย อันนี้คือพี่เขาบอกว่าให้ผมนะครับ เอาไปลองดู โอ้นี่คือคัดเกรดมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นเลยนะครับ แล้วแต่ผู้ช่วยนี่คอยดูเดี๋ยวสาวติดเต็ม ขอให้ผู้ช่วย เป็นคนดีของลูกบ้านนะ นี่รถไฟความเร็วสูงครับ ใหญ่กว่ารถด่วนประมาณ100 เท่านะครับ ไม่ว่ากันนะ
วัดโพธารามยังจำมองเห็น
ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาเที่ยวป่านะครับ เจอชาวบ้านกำลังหา เขาเรียกว่าหนอนเนอะเป็นหนอนเป็นด้วงอ่ะ มันจะคล้ายๆประมาณว่าชาวบ้านน่าจะเอาไปทำกินได้นะครับ อันนี้ก็เลยมาดูวิธีของเขานะครับ ก็ได้หลายตัวอยู่ หนอนเนี่ยมันใหญ่ตัวเท่านิ้วผมเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะขอพี่ เขาไปลองชิมสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ดู น่าจะอร่อยครับ เดี๋ยวต้องให้ทีมงานเป็นคนจัดการครับนะ ระหว่างนี้ก็รอพี่เขาหาให้ได้หมดก่อนนะครับ มันจะอาศัยอยู่ตามไม้ผุๆนะครับ มันล้มอย่างเงี้ย เขาเห็นเขาว่า เอ้ย มันมีตัวเขาก็เลยมาหา ผมก็เลยนึกว่าเขาทำอะไรครับ ก็เกรงใจเขาอยู่ พอดีบอกว่ามาเที่ยวมันเดินเล่นเห็นเขานี่เขาบอกอ๋อไม่เป็นไร อันนี้คือชาวบ้านเอาไปกินเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ได้ผิดอะไร นะ ก็เดี๋ยวรอพี่เขาหาจนเสร็จแล้ว ลองดูนะครับ ว่ามันจะได้ตัวขนาดไหนได้เยอะยังไง เดี๋ยวติดตามชมนะครับ ว่ามันจะทำอะไรอร่อยดีนะครับ อยากกินเป็นวิทยาทานนะอันนี้ผมก็เคยเห็นครั้งแรกตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ ไซส์ใหญ่เท่านิ้วเลย อันนี้รูของมันนะครับ อันนี้พี่บอกว่าตัวใหญ่อยู่ในนี้เต็มเลย แต่คราวนี้มันเอาไม่ได้มันอยู่ในแก่นลึกนะครับ ต้องค่อยๆเซาะไปนะครับ ไม้มันผุแล้วนะครับ ถ้าใช้การไม่ได้มันเป็นอันตรายเขาเลยต้อง จัดการมันงั้นนี่ครับเดี๋ยวพี่จะแคะให้ดูนะ อันนี้คือมันอยู่ลึกมากครับทุกคน กว่าจะเจอตัวมันนี่หมดแรงเป็นวันสองวันนะครับดูเนี่ย แล้วก็อากี้ผมเอามือจับมันไส้ทะลักออกมาเลย พี่เขาบอกว่ามัน ไปกระแทกโดนตัวมันนะมันแตกง่ายๆนะ เดี๋ยวลองดูดิว่าพี่เขาจะออกได้ไหมโอ้กว่าจะได้กินตัวไม่ใช่เรื่องง่ายครับยากมาก อันนี้เรามาดูตัวอ่อนมันครับที่อยู่ในไม้ครับ ลึกมากเลยกว่าจะได้แต่ละตัวนี่คือยากมากครับทุกคน เดี๋ยว ลองดึงนะพี่อันนี้ดึงออกไหมหรือว่าต้องแย่ต้องแย่เนาะ ลองแย่ เดี๋ยวพี่ก็จะแย่แล้วดึงมันออกมาครับ โดยเอาให้ไม้มันกัดนะครับ แล้วก็ ดึงออกมา โอ้ยากมากตัวใช้เวลานานจริงๆเลย หากินยากแล้วก็เรื่องใหญ่เลย <laughs> มันขดคล้ายๆมันไม่ได้นอนเป็นเส้นตรงมันอยู่เป็นตัววีอ่ะรูมันคดไปเข้ามามันก็นั่นแหละแย่ตูดก็โผล่มาแค่นี้ คือถ้าผ่าโดนตัวมันก็เละไหมมันหมด มูลค่าเลยอะที่จะไปทำอาหารเนี่ย เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะทุกคนดูนะทุกคน กัดใหม่กัดใหม่ กัดสิหนู กัดสิ โอ้มือเลยนะครับทุกคนดูนะ ออกมาโอเค ตัวเต็มไปใหญ่เข้านิ้วโป้งผมเลยเนี่ยอุ้ย ได้ละ เดี๋ยวรวมผลงานก่อนนะครับ พี่เขาชอบให้มัน เห็นเต็มๆนะครับเนี่ยมันนอนเนี่ยได้พี่ได้อยู่ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกแล้ว นี่ ออกมาซะ ได้แล้วมั้ง ผมเอาเองพี่โอ้โหเทคนิคล้ำเลิศ เอาดากออกมาซะ เอาดากเจ้าออกมาจากรูซะ เฮ้ยใหญ่สุดๆแต่ตัวนี้ไซส์เนียนๆนั่นเลยนี่ไซส์ใหญ่มากดู พี่ก็บอกว่าเวลาได้ปลาเทียบกับไอ้ขวดนี่คือเทียบกับด้ามขวานนะครับโอ้ใหญ่ใหญ่จริงๆเลย นี่ครับทุกคนตัวใหญ่มากเลยอันนี้คือพี่เขาบอกว่าให้ผมนะครับเอาไปลองดู นะครับตัวใหญ่ใหญ่จริง ใหญ่กว่านิ้วอ่ะอันนี้คือผมไม่มีมือจับนะครับพอดี มาดุ่มๆมาเจอเขาเขาก็ใจดีอยู่ นะครับก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยว ให้พี่เขาเอาให้ได้เต็มที่ก่อนนะครับแล้วก็อาจจะ ขอไปนิดนึงเอาไปลองดูเป็นวิทยาทานนะครับว่ามันจะยังไงนะครับอันนี้คือครั้งแรกที่ได้เห็นรู้สึกชอบมากนะครับเอายากอยู่พอสมควรเลย โอ้ได้เยอะอยู่นะครับทุกคนอันนี้คือ ได้มา20-30 ตัวแต่ว่าเอาตัวใหญ่มาเรียงบนใบตองเพราะว่ามันเป็นอยู่กลัวมันจะกัดกันนะครับเนี่ยเราก็ต้องคอยแยกนะครับไม่งั้นมันจะตุย มันก็จะไม่อร่อยเท่ากับของสดนะครับตัวนี้คือใหญ่จริงๆโอ้นี่คือคัดเกรดมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นเลยนะครับว่า อันนี้เป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะครับคนที่อาศัยติดป่าเนี่ยเขาก็หากินไปกันตามธรรมชาติ เดี๋ยวคงได้เห็นเอาไปทอดสักนิดหน่อยครับหรือไม่ก็ลองดูนะครับว่าพี่เขาจะ อนุเคราะห์ให้เรากี่ตัว <laughs> นะแต่ว่าเขายังบอกว่าหาให้เต็มที่ครับเพราะว่ามันทำลายต้นไม้ไม่งั้นมันก็จะ เสีย ประโยชน์ในการที่เรามาหาครับก็คือมันน้อยไม่ได้มีเยอะหรอกครับแล้วเขาก็หากินเองเป็นส่วนใหญ่ นะเป็นวิธีของเขานะครับเรามาเพื่อเรียนรู้และศึกษานะครับทุกคนเดี๋ยวเรา ค่อยเดินทาง ไปกันนะครับทุกคน เรากลับเข้ามาในเมืองกันนะครับทุกคน เดี๋ยวจะเอาหนอนยักษ์นะครับ ไปแสดงความยินดีนะครับเลี้ยงฉลอง ผู้ช่วยตัวเอง <laughs> ผู้ชั่ว นะครับที่สวนนะ ตอนนี้ผมออกป่ามาก็มืดแล้วเนอะแล้วก็ขับรถมาก็ไกลอยู่ เดี๋ยวชวนพี่ทำนะครับแล้วก็ เชฟแม็กแล้วก็น้องๆหลายๆคนที่รู้จักกันมาด้วยกันนะครับ ดูดิบรรยากาศเราต้องฟินแบบนี้นะเดี๋ยวเข้าเมืองเราจะไม่เจอแบบนี้หรอกมันจะมีแต่เสียงรถเสียงอะไรก็ไม่รู้ วุ่นวายนะครับ นะเดี๋ยว ไปทักทายน้องๆแล้วก็ ทักทายผู้ชั่วก่อน สวัสดีครับผู้ช่วย จะเมาอิเละเปปะไม่ได้นะเพราะว่าเป็นผู้ช่วยแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะไม่นับถือ อุ้ย
ถ่ายอะไรครับเนี่ย
ถ่ายครับ
ดีนะไม่พูด
<laughs> พูดได้นะมีอะไรจะพูดไหม พูดได้ครับสวัสดีครับเชฟแม็ก
สวัสดีครับ
วันนี้มีของมาบำรุงกำลังผู้ช่วยครับ <laughs> เอาลองเปิดดูผู้ช่วยเอา
อะไรครับ
Happy birthday to you
มีอะไรครับ
โอ้ยตัดผมไม่รับตำแหน่งหรือว่าไงเขาไล่ออกจากงาน อ่ะเปิดอันนี้ไปเก็บมาจากป่ามาเนี่ย ถ้าไม่ใช่งานผู้ชั่วเนี่ยเราไม่มาหรอก
หนอนไม้แถวบ้านนี้ก็มี
โอ้ ดู โอ้ยมันกัดกระดาษขาดเลยเหรอเฮ้ย
ขาดหมดแล้ว
เขาขาดไม้มันยังมันกัดได้เลย
บรรยากาศเลยดีนะมันไม่กัดถุงเลยไม่งั้นไม่เหลือนะเนี่ย โอ้นี่มันกัดถุงไปนี่มาถึงเหลือตัวเดียว <laughs> ต้องกินสดๆถ้าไม่กินสดๆคือ มันไม่แรงไม่ดีไง
สดนี่ไม่ไหวนะครับ
ไม่เอาหรอก
แล้วนี่อย่างนี้จะเต้นอิเล็กเคขาดได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วนะเต้นแล้วต้องเก๊กได้แบบนั้นนะห้ามเต้นนะห้ามมาคุยกับเรานะ
ต้องเก็บทรงนะไม่ได้
เก็บทรงนะ
ต้องเก็บทรงหน่อย
ต้องเก็บทรง
บอกห้ามถ่ายนู่นห้ามถ่ายนี่ไม่ได้นะไม่มาหาแล้วนะ ตาก็จะหวานเยอะนะเนี่ย
นิดหน่อย
นิดหน่อย แต่งตั้งยังใช่ไหม
แต่งตั้งแล้ว
แต่งตั้งแล้วนะ แล้วแต่ไปช่วยนี่คอยดูเดี๋ยวสาวติดเต็มไปช่วย มีเงินให้หนูไหมหนูกำลังขาดเงินเยอะ
ผู้ช่วยอาจจะ
ช่วย
ฉายา
ผู้ช่วยอาจจะ
จะไม่เรียกออสเอิร์ธไม่ได้นะต่อไปนี้ผมจะเรียกผู้ช่วยนะ ตกลงช่วยตัวเองได้หรือยัง
ช่วยทุกวัน
เดี๋ยวลูกบ้านดูไม่นับถือผมแย่ผู้ช่วยกันเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะเรียกผู้ช่วยนะ เดี๋ยวพี่ทำมาเป็นเพื่อนนะครับผู้ช่วยนะ ช่วยผู้ช่วยช่วยทำให้กินหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้
หนอนนะ คิดอะไรไม่ออกก็บอกผู้ช่วยนะครับทุกคนผู้ช่วยช่วยได้อ้าว อ่ะเดี๋ยวให้ผู้ช่วยบำรุงกำลังครับจะได้หมั่นหมานทำงานได้คล่องปึ๊ดคล่องปึ๊ดลูกบ้านสั่งอะไรผู้ช่วยก็ แข่งอย่างเดียวนะ ห้ามอ่อนนะ
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันแข่งนอกอ่อนในนะอย่าลืมนะผู้ช่วยนะ <laughs> แข่งนอกอ่อนใน อาจจะ โอ้ยมาทันกินพอดีแล้วใช่ไหมนะ เอาเดี๋ยวกินบาร์บีคิว จะออสก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตช่วยผู้ช่วยนะครับ ขอให้ผู้ช่วย เป็นคนดีของลูกบ้านนะ ลูกบ้านเดือดร้อนอะไรหรือว่าต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่ผู้ช่วยก็จะไม่เมาผู้ช่วยจะทำงานจนเสร็จ แล้วก็จะเป็นคนที่เลิกกินเหล้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ มีเงินมีทองอะไรก็เก็บไว้ให้ลูกบ้านให้แม่บ้างนะผู้ช่วยนะนี่อวยพรนะ <laughs> นะ ห้ามคดโกงนะถ้าเกิดรู้ว่าคดโกงเมื่อไหร่นะ ตามไปใช้กรรมด้วยนะ <laughs> ให้พรผู้ช่วย นี่ให้ลูกบ้านรักเคารพผู้ช่วยนะ เดี๋ยวให้เชฟแม็กไทยทีหนึ่งอันนี้ให้พรผู้ช่วยก่อน อันนี้อาหารเลี้ยงผู้ช่วยคนใหม่ครับ
อันนี้ให้พรหรือแช่งครับเนี่ย
ให้อยู่จนครบวาระนะ <laughs> อย่าละได้โดนไล่ออกก่อนนะให้ออกตาม ระเบียบนะ นี่ เลี้ยงแต่งตั้งผู้ช่วยอาจจะครับนี่เอ้าเดี๋ยวขอฉลองกับผู้ช่วยกันนะครับ ภูมิใจจังเลยมีส่วนร่วมในการที่แสดงความยินดีกับผู้ช่วยแล้ว มึงทำมาแล้วอ่ะ หอมว่ะ ผู้ช่วยเอ้า
ทาเยอะเลยไหมเนี่ยทานิดเดียวมัน
ต้องทานเยอะๆนะ
ไม่ถึง
นี่ใครเป็นคนทำมาเชฟแม็กทำมาหรือว่ายังไงซื้อมายังไง
ทาให้ฉ่ำเลย ผมทำมา
อันนี้ผู้ช่วยเลี้ยงหรือเชฟแม็กเลี้ยง
ผม เลี้ยงผู้ช่วย
ผู้ช่วยผมก็เอาหนอนมาเลี้ยง ผมเป็นผู้ช่วยนี่ดีจังมีแต่คนเอาใจอีกหน่อยเรียกมาให้ไวนะอย่าแบบลีลาเยอะนะรู้เปล่า ถ้าลูกบ้านเรียกเมาอยู่ก็ไม่ได้นะแบบเอ้ยอย่างนั้นยังไม่ได้นะ ต้องแข่งนอกอ่อนในนะเพื่อน จำไว้ แต่ว่าเชฟแม็กต้องทอดหนอนให้ด้วยเนาะ
เหลืออยู่ เหลืออยู่ ได้ครับเดี๋ยวทอด
เอามากินผมก็ไม่เคยกินนะครั้งนี้ครั้งแรกใช่ไหมเคยกินหรือยัง
ยังครับ แต่
วันนั้นเจอที่แม่สามารถเห็นปะมันมีต้นอยู่ที่ว่ามันล้มอะตอนที่เราลอดใต้ต้นไม้มาเห็นขุยปะ
เจออยู่เจอบ่อย อยู่ตามไม้ อยู่ตามไม้ผูแหละ
แต่ครั้งมันเอายากนะ
ครับ
แต่ตัวนี้คือโอ้โหนี่ก็ไปนั่ง ดูเขา ขอความอนุเคราะห์มาไม่งั้นเราอดละ
อืม
จริงๆจะมีน้องๆสาวๆมาร่วมแสดงความยินดีด้วยแต่ว่าครั้งนี้เขาขี้เกียจกลับไงผมบอกว่าผมจะนอนบ้านเชฟแม็กคนอื่นก็ไม่มากันเลย
ไม่ละ
แต่จริงๆต้องมานอนสวนจ่าออสนะเนี่ย พี่หน่อยเขาจะไม่มาคุกคีกับเราแล้วไง เดี๋ยวต้องไปช่วยงานหมู่บ้านแล้วนะเดี๋ยวอีกหน่อยพี่ออสจะไม่ได้มาอย่างนี้นะครับไม่ได้มาสัมมาเทเมาครับพี่ออสจะเป็นคนดีแล้วนะครับ ไอ้อุ้ยมะเขือจะหล่นใช่ไหมปิ้นนะ อ่ะ เดี๋ยว ทำให้มันหอมๆอร่อยๆแล้วก็ เมนูอื่นก็ยังมีนะครับ พี่ใหญ่มาแล้วพี่ทำสวัสดีครับ
ครับ
นี่วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับผู้ช่วยออสเลยนะโอ้ยทำไมพี่ออสล่ะโอ้ผู้ช่วยมีแต่คนนับหน้าถือตานะโอ้โห
ครับ
อีกหน่อยเขาจะไม่กินเหล้านะเพราะว่าลูกบ้านไม่ให้มากิน <laughs> นะ อ่ะพี่หาเคลียร์โต๊ะก่อนเดี๋ยวผมเคลียร์โต๊ะก่อนนะครับเดี๋ยว จะเอาหนอนให้พี่ทำกินด้วยนะพี่ทำ เคยกินหนอนยัง
โดนนะ
หนอนยักษ์อ่ะพี่เอาทำเรียกว่ายังไงไหนเรียกหน่อยพี่ทำหน่อย
หนอนด้น
หนอนด้นนะ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องป่าอ่ะ แนะนำหน่อย
หนอนด้น
หาได้ฤดูไหน
ฤดูนี้จนถึงหน้าฤดูฝนต้นฝน
ดอก เกณฑ์แล้วมันก็จะเป็นแมลงนะ
นี่ไงหนอนด้นนี่ไงนี่
มันด้นยังไงอ่ะไหน present นะ
ก็นี่ไง
อ๋อมันป้องๆนะ หายากนะเนี่ย ลุงทำเห็นที่แม่สมานมันมีอยู่นะมีขุยอยู่นะ
ครับ
มันต้องผ่าไม้อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะบำรุงกำลังลูกพี่ใหญ่ด้วยนะครับนะ หลายตัวอยู่
หนอนด้น
โสมก็จะไปหาให้แหละแต่ครั้นี้มันไม่มีอุปกรณ์ไง กว่าจะได้ตัวหนึ่งก็ยากครับทุกคน เดี๋ยววันนี้มาครบทีมครับ เดี๋ยวนั่งพักผ่อนก่อนนี่สุกแล้วนะครับอันนี้ชิมไปเรื่อยๆได้หรือเปล่าหรือว่าต้องรอ
ทานได้เลยครับ
ทานด้วยนะ เป็นผู้ช่วยแล้วหัดเปิดงานเมื่ออีหน่อยเขาเรียกไปเรียนเชิญผู้ช่วยออสเนี่ยขึ้นมาบนเวทีด้วยครับเนี่ยก็ต้องหัดพูดหน่อย พูดได้เป็นด้วยนะ ครับผู้ช่วย เป็นไงผู้ช่วยยังไม่พูดเปิดงานเลยผู้ช่วย <laughs>
อร่อย
เหมือนเดิมครับ <laughs> ไม่ต้องเป็นก็เหมือนกัน
ดีกว่าอีกาบอกขนาด
<laughs> พี่ทำมา
เอาแบกไล่มาตามแม่
เดี๋ยวผมกินบ้างนะทุกคน
นี่หนำเนี่ย
อ้าว ขอไม้ที่กินอันนี้สุกๆนะอยากกินมะเขือเทศสุกๆ
อะไรครับ
เอานึกว่าจะจัดไปหมดไหม
ผลไม้รู้ได้ไหม
เอาเลยครับ
อร่อย เห็นปะลูกบ้านมีแต่คนเอาของมาเลี้ยงผู้ช่วยแต่ผู้ช่วยไม่เอาอะไรมาเลี้ยงลูกบ้านเลยนะ
อืม
น้ำปากกับเหล้าแค่นั้นนะ
เงินเดือนผู้ช่วยมันน้อยอยู่
เหรอต้องทำไงดีอะ
ไม่รู้
มันจะอยู่ได้ยังไงใช่ไหม
จะพูดไม่ได้
จะอยู่ได้กี่ปี ฮะ
พูดไม่ได้
ขอบคุณครับเอาเลยครับทำงานเรื่อยๆผู้ช่วยออส นี่ครับทุกคนครับ น้องโสมมาแล้วสวัสดีครับน้องโสม
สวัสดีครับ
นี่น้องโสมก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ออสนะครับวันนี้น้องโสมก็จะทำส้มตำให้รับประทานนะครับ ส้มตำนี่คือให้พี่ออสว่าเอาไปฝากคนที่บ้านครับเนี่ยตกลงแล้ว
กินที่นี่กันนะครับพี่
นี่ยังไม่ลืมฝีมือทำส้มตำเนาะ
ครับ
นะ
มีอยู่สองอย่างฮะไม่อร่อยก็อร่อยฮะ
ส่วนใหญ่จะไม่อร่อยนะพี่จำได้อยู่
<laughs> อร่อยฮะ
นี่ครับ
มี ตำไทยไข่เค็มฮะ
เหรอ นึกว่าจะไม่มาแล้วอีกหน่อยต้องฝากฝังลูกพี่ใหญ่เขานะเพราะว่าลูกพี่ใหญ่เขาเป็นผู้ช่วยแล้วไง มีเรื่องอะไรก็ร้องเรียน
ใช่
ผู้ช่วยได้ นี่ น่ากินนะครับ
หอมครับพี่ตำไทย
กำลังยากเลยพอดีกินแต่บาร์บีคิวอยากกินอะไรที่มันแบบเป็นแบบไทยๆเนี่ยได้น้องสมมาก็คือ เข้าท่าเลย พี่ได้ตัวหนอนแล้วนะน้องสม
ฮะ
ไอตัวหนอนที่น้องสมเคยเห็นนะแล้วบอกว่าจะเอาให้พี่ดูวันนี้พี่ได้มาละ ไอเขาเรียกว่า
ตัวใหญ่ๆนั่นนะ
ใช่วันนี้จะลองกินดูพี่ก็ไม่เคยกินไม่เคยหาวันนี้ครั้งแรกเลยเดี๋ยวใช้พี่แม็กทอดให้เนี่ย เอากรอบๆเลย ไม่รู้จะอร่อยเหมือนรสด่วนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกัน นะ วันนี้ผู้ช่วยเขาดีใจมากเลยมีพวกเรามาแสดงความยินดีจริงๆเราต้องจองคิวเขานะอีกหน่อยเขาไม่มีคิวบ้างนะเพราะว่าถ้าเกิดลูกบ้านเรียกเขาหรือแม้แต่ ผู้นำในชุมชนเขาเรียกอ่ะเขาก็จะไปที่นั่นก่อนเราต้องจองคิวเขาไว้ ไม่ธรรมดานะ
พัฒนาแล้วครับพี่ออส
พัฒนาแล้วแต่ว่าจะไม่มีเพื่อนมาหาแล้ว <laughs> มีอย่างหนึ่งบริการลูกบ้านกับไม่มีเพื่อนมาหาเนี่ยเลือกเอา
จะเป็นอย่างที่สอง
<laughs> ไม่เป็นไรอย่าให้เขาตามไปหาเรานะ ใช่แม่ อะไรเงี้ย ไม่มีเพื่อนแล้ว ไปกินเหล้าที่บ้านได้ไหมอะไรเงี้ยใช่บอกโอ้พี่ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องการเพื่อนครับช่วงนี้
ร้อนละ
<laughs> โอ้โห หนอนยักษ์หนอนยักษ์หนอนยักษ์ดู โอ้โห แตกแตก พองไม่จะพองไงเนี่ย อันนี้บำรุงกำลังออสนะ เดี๋ยวให้ออสชิมคนแรกเลยปากพองไปพร้อมๆกัน อันนี้ได้ไม่กี่ตัวเนี่ย2 4 6 8 10ตัวเนี่ยปกตินี่เขาไม่ขายกันนะเนี่ย พี่เขาใจดีเลยให้มานะครับเขาบอกว่าอยาก ให้ผมได้ลองชิมดูเพราะว่าผมไม่เคยเห็นนะ ก็เลย
อยากให้คนไม่มีเมียลองชิมนะครับ
<laughs> เหรอ โอ้ยดูดิมันแปลกมากเลยอ่ะ เนอะ นี่มันเป็นท่อนๆอ่ะคล้ายๆแบบ
แต่รถด่วนแต่ว่าไซส์ใหญ่ไง
โด รถด่วนอย่างมัน นะดูดิ
ยาวมาก
รถด่วนมันก็เล็กๆมันก็ไม่ใช่อ่ะดู
หนามากเท่มาก11 12 เซน อันนี้ไม่ใช่รถด่วนครับอันนี้รถไฟ
แปลก <laughs> ความเร็วสูง จากจีน อุ้ยนานไปแซวเยอะนานเข้า
แตกแน่มันแตกแน่
แตกเลยแตกเลยอ้าว เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆดูฝั่งนี้บ้างควันมันบัง นี่รถไฟความเร็วสูงครับ ใหญ่กว่ารถด่วนประมาณ100 เท่านะครับ มูลค่าหาไม่ได้ครับ
ประมาณ11 12 เซน
เพราะว่า มันหายากมากแล้วมันเอายากมากครับ มันอยู่ในไม้แก่นหนาๆแก่นแบบ ลึกๆเงี้ย ตัวใหญ่ๆนี่คือต้องใช้เวลานานมากเลยได้หนึ่งอัน ถ้าไม่ใช่ คนที่หากินบ่อยๆนะคือ แทบไม่ได้ตัวเลยนะครับ ทุกคน อันนี้เรื่องจริงเลย ผมเห็นพี่เขาหากันแล้วรู้สึกเหนื่อยแทนครับ ก็เกรงใจเขาอยู่แหละแต่ครั้นี้พี่เขาบอกอ่ะไปเถอะลองกินดู เพื่อติดใจ เมื่อหน้าไปหาเอง แต่ว่ามันก็อยู่ในช่วงเวลาของฤดูกาลที่มันมีอย่างที่พี่บุญธรรมบอกครับ มันจะมีช่วง ที่เป็นดักแด้อย่างเงี้ยใหญ่มาก เนี่ย ดูตะหลิวใช่ไหมดิไอ้ตรงเนี้ยตรงที่จับดิ ยังเล็กกว่าแล้วก็ยาวมากเลย
เข้านิ้วอ่ะ
เท่านิ้วใช่ ผมว่ามันยาวกว่านะ
ใหญ่กว่านิ้วอ่ะ
เนี่ย ขออนุญาตนะ
12 เซนอ่ะ
12 เซนนะ
12
9 นิ้วได้ครับ <laughs> 9 นิ้ว
เข้านิ้วเลยครับ
ความใหญ่ไง <laughs> 9 นิ้ว ก็จริงอ่ะ
วัดความยาววัดความยาว
ใหญ่จริง โอ้ใหญ่ก็ยาวกว่านี้ นิ้วอีกออสดูดิ ตัวเนี้ย เนี่ยดูนิ้วผมดิ โทษนะครับ สองนิ้วต่อกัน โอ้ยตาย ใหญ่จัดเลย
ประมาณ 12 เซนอ่ะ
เดี๋ยว กินแล้วโลกก็ใช้บำรุงกำลังครับ จะได้แบบว่าหมันๆปังๆอะออสนะ เดี๋ยวให้มันเหลืองกรอบก่อน เดี๋ยวตักใส่จาน เดี๋ยวให้ออสชิมร้อนๆนะครับ
ไม่ต้องเป่านะครับถ้าเป่ามันรสชาติเสีย
รสชาติเสียใช่ ต้องแบบเขาหย่อนเข้าคอเลยอะ สุกแล้วครับ เอาพอกรอบๆนะ
จะไหม้ซะก่อน
ใช่ใช่เอาตักใส่เลยครับ ได้ประมาณคนละ2ตัวนะครับ ห้ามกินเกินนี้ครับ เพราะว่า หล่นต่อไม่หล่นนะ
ไม่หล่นไม่หล่น
หล่นนี่คือต้องเก็บมาล้างน้ำใหม่นะ
ไม่หล่นครับ
เดี๋ยวให้ตัวที่ยาวให้ออสชิมก่อนนะครับ ขอบคุณครับเชฟแม็ก เดี๋ยวผมก็จะได้ชิมด้วยนะครับทุกคน
ปรุงรสกัน ปรุงเกลือกับเกลือสองอย่าง
โรยเกลือเนาะ นี่อ่ะดูทุกคนกับข้าวพร้อม เอามาชิมมาชิมน้องๆทำให้กินแล้วมาออสมา เอาตัวยาวไปเลยเนี่ยอ่ะ
โอ้น่ากินน่ากิน
ไปให้เพื่อนเปิดก่อนเลยนะ มาเร็ว เดี๋ยวคนอื่นจะได้กินมั่ง
ตรงนี้เลยไหม
ใช่ใช่เอาเลย เอาตัวยาวเลย เอา
อ่ะตัวยาวไปเลยครับ
โอ้โห
<laughs> เสียบคอเลย
อันนี้เสียบเหรอ
เตรียมเลย
จับเอาก็ได้เออเอามา
แล้วแต่เลย
โอ้โห
ส้มตำด้วยน้องก็อุตส่าห์ทำส้มตำมาเลี้ยงเนี่ยเห็นป่ะ ดูสิเป็นผู้ช่วยมีแต่คนเอาใจ ปรากฏว่าเดี๋ยว <laughs> ไม่ได้ไม่นานออสบอกไปแล้ว อุ้ยดูทำหน้ากินเฉยเลย
น่ากินทั้งนั้น
ชิม เดี๋ยวเมนูของพี่บุญธรรมเดี๋ยวทำรอบดึก
ครับ
เอาตัวยาวเลย เออ เอา เดี๋ยวเราจะได้ชิมมั่ง
โอ้ย ร้อนร้อนร้อน
ร้อนนะเอาปลาพอง เอาส้มตำก็ได้ส้มตำ
ทำก่อนไหม
เออ เอา
นี่น้องโสมทำให้นะครับ
เออ เนี่ยเห็นป่ะ มีแต่คนน่ารักมาอยู่กันนายเนี่ยเห็นป่ะ
อืม
อร่อยไหม
เออ
มีปลาด้วย มีปลาด้วย
ปลาย่าง ปลาน้ำห้วย
อย่าร้องไห้นะเมื่อก่อนร้องไห้แบบคราวที่แล้วไม่ได้นะเป็นผู้ช่วยต้องเข้มแข็งนะ
ครับ
แข็งนอกอ่อนในแบบที่เราบอกอ่ะ
อืม
<laughs> เอาแค่พอได้อยู่ลองปากพองเอา พี่ทามมาชิมหน่อยเหรอพี่ทามมา อร่อยนะ อีกาบอกขนาดเอา
เหมาะขนาด
เดี๋ยวผมขอชิมนะครับชิมหนอนยักษ์นะ ดูนะ อันนี้ไม่เคยกินเลยนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับเดี๋ยวก็จะให้พี่แม็ก น้องโสมกินนะครับ โอ้โห มันมันมากเลยแต่ว่าหนังมันจะเหนียวเหนียวกว่ารสด่วน แต่ข้างในเนี่ยมันเหมือนมีไขมันอ่ะ แปลก บอกไม่ถูก หนังมันจะเหนียวกว่ารสด่วนรสด่วนมันจะกรอบแต่ว่ายังทอดไม่แห้งถ้าทอดแห้งน่าจะกรอบกว่านี้ อันนี้มีส้มตำน้องส่งมาแก้มนะครับส้มตำปลาย่างนะครับ เราจะให้พี่บุญธรรมมากินด้วยนะครับแล้วก็มีเมนูพี่บุญธรรมอีกแล้วก็จะล่ำลาบรรยากาศไปในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนออสมากเลยที่ไม่ลืมกันนะแต่ว่าคุณน่าต้องจองคิวออสนะครับเพราะออสเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดจะมากินอะไรต้องบอกนะเพราะว่าเขาจะมีภารกิจในการทำงานนะ
ครับ
อันนี้คุณเป็นการเป็นงานแล้วอีกหน่อยผมจะไม่เล่นผู้เล่นกระจอกออสครับกลัวเสียภาพลักษณ์ผู้ช่วย จะเวลาเต้นเนี่ยก็จะปิดกล้องแหละ
<coughs> พร้อมรับ พร้อมต้อนรับเสมอครับ
ครับ แต่ไม่ต้องจองคิว
ไม่ต้องจองคิว
สาธุ
เพื่อนกัน
ก็มาหน่อย
<laughs>
เดี๋ยวว่าพี่ไปทำสลัดซีดเนี่ย <laughs> สมกินบ่อยไหมไอ้หนอนเนี่ย
ยังไม่เคยกินเลยพี่
เอาเดี๋ยวให้ชิมให้ชิม เป็นไงพี่ทำมันดีไหม มีแต่คนไม่เคยกินผมก็ครั้งแรกเนี่ยอ่ะส่งมาลองหน่อย อ่ะ คนละตัวก่อนเดี๋ยวเสียสิทธิ์
ลูกพี่มีการใส่ครับใส่ครับสมหมดละ
อุ้ย เลอะเลยพี่ กินได้จริงนะพี่
กินบักคี
ให้ลองดูว่าข้างในมันคล้ายๆแบบเป็นมันหรือเป็นอะไรเขาบอกว่าเป็นยาบำรุงอย่างดี แต่หนังมันจะเหนียวนะจริงๆมันต้องทอดกรอบนะแต่ว่ามันเยิ้มๆไงไม่รู้ว่าข้างในมันคาราเมล
ใช่พี่ มันมาก หนังเหนียวเหนียว อร่อยนะพี่
มันไม่เหมือนรสด่วนมันจะกรอบๆเนาะ
ใช่ครับ
อย่างนะ
มันเยอะมาก
ผมขออีกตัวนะเพราะว่าคนละ2ตัวครับ สิทธิ์นั้นขอใช้นะณบัดนี้นะครับทุกคน ผมขอจะใช้สิทธิ์นะครับ ไม่ว่ากันนะ
เชฟ หมักย่างหน่อไหมนะ
อร่อย ก็คล้ายรสด่วนแต่ว่าต้องทอดให้กรอบกว่านี้ หนังมันเหนียวมันหนังมันไม่รสดุหนังมันจะกรอบๆนุ่มๆอ่ะ หนังมันเหนียว แต่ส้มตำส้มอร่อยนะ
อร่อยทุกอย่างในวันเนี้ย
อ๋อจะร้องไห้นะ
อืม ไม่ลองให้ไม่อร่อยดูครับเดี๋ยวรอบหน้าไม่ได้กินอ่ะ
ไม่ชวนน้องฟ้า อะไรเพื่อนกินเลย ของใครก็ต้องกินละ
กินเลย นี่นะ มันกลัวไปย่างใหม่ละ
ทำไมไม่ถูกอ่ะ
มัน ไปนิดหน่อย
ไปบางทีมันเคยโดนไฟไง
ถ้าอยากกินก็กินได้หมดอ่ะ
ส้มตำอร่อยนะ ให้มันตำหน่อย มันสมสารทำมา ไข่เค็มนี่ทำเองไหมหรือว่าซื้อ
ซื้อเอาครับพี่ ทำไม่เป็นนะไข่เค็ม
วันหน้าพี่ทำให้
โอ้ไข่เค็มกูก็มี ไม่ต้องอาบน้ำสัก3
ไม่
วันก็เค็มอ่ะ
เอาไข่เน่านะเอาไข่ไม่เอาไข่เน่านะเอาไข่เค็มนะ
ฮะ ไม่ต้องอาบน้ำสัก3 วันก็เค็มแล้ว
มันเปรี้ยวฮะ
ใครบอก
อันเผ็ดเขาอะ
อันนี้เป็นเมนูที่ ให้ผู้ช่วยนะครับนะเผื่อว่าอีกหน่อยพี่บุญธรรมผ่านเส้น บ้านแม่สกึดเนี่ยผู้ช่วยก็ได้บริการดีหน่อยค่ะได้อาจมีคนมาคุ้มกันเป็นบริการให้พี่บุญธรรมนะครับ ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กน้อยจากพี่นะออนนะ
ครับ
อันนี้ลูกพี่ใหญ่เขานะ
ครับผม
เขาก็มีใจกับน้องเนี่ยเขาก็ดีใจกับน้องนะครับทุกคน แล้วก็มีมาม่าต้มนะนี่อันนี้ก็เอามาเลี้ยงผู้ช่วยนะ <laughs> ผู้ช่วยตอนนี้รู้สึกน่ารักนะ ตาไม่ขวาง <laughs> ตาขวางกี่โมงครับผู้ช่วย
ไม่ขวางนะครับ
ถ้าขวางจะได้ปิดคลิปครับ
ไม่ขวาง
<laughs> เกรงใจเราเสียภาพลักษณ์ผู้ช่วยเนอะผู้ช่วยครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมจะได้ ไปนะครับ ทุกคนเดี๋ยวอันนี้ก็คือให้พี่ออสกินนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวก็ เราก็นั่งคุยกันชิวๆถึงเวลาก็เลิกงาน แล้วก็ เขาจะไปปฏิบัติหน้าที่แล้ว อีกหน่อยจะไม่มีออสคนเดิมมาตรงนี้นะครับ จะเป็นออสคนใหม่
ครับ
นะครับ จะยิ่งกว่าเดิม <laughs> โอเคอวยพรก่อนไปนะ
ครับผม
ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะเพื่อนนะ
ครับ
คิดสิ่งใดขอให้สมดังความปรารถนา
ครับ
พูดไปใช่แล้วก็มีอะไรนะเป็นผู้ช่วยส่วนตัวนะในชีวิต
ครับผม
เข้ามาอยู่เคียงข้างกาย
ครับ
นะนะแล้วก็ให้ลูกบ้านรัก
ครับ
เคารพนะ
ครับ
แล้วก็เป็นที่พึ่งของลูกบ้านนะ
โดยเฉพาะก๊อกทางนู้นน่ะ
อันนี้นะครับเป็น ออเดิร์ฟนะครับ เป็นเมนูออเดิร์ฟปิดท้ายนะไม่ใช่ออเดิร์ฟเริ่มต้นนะครับของลูกพี่ใหญ่เรา
ครับ เต็มถาดเลย
ใช่เป็นลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูนะครับเดี๋ยวให้ออส
เต็มคาราเบล
พี่ออสชิมครับพี่ออสชอบไหม
ชอบครับ
ครับเอาชิมพี่ทำขยิ้มแล้วอีกหน่อยอย่าลืมนะพี่ผู้ทำมาเอาบริการมาดูแลนะ
อืม
เดี๋ยว เหรอ เดี๋ยวพูดขอบคุณหัดพูดขอบคุณ เพื่อนๆที่มาร่วมงานหน่อยจะได้แบบอีกหน่อยขึ้นเวทีจะได้ไม่เคอะเขิน
ไม่ยอมเป่าเลยไม่บอกกัน <laughs>
ครับ ครับ ครับ
นะเดี๋ยวออนพูดขอบคุณก่อนนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยขึ้นเวทีจะได้ไม่เคอะเขินนะ
ขอบคุณครับ
ให้มันแบบมีแบบดูแบบมันมี power มีพลังหน่อย ขอบคุณครับไงต่อ
ขอบคุณครับที่มาสนับสนุน
ไม่ได้มาสนับสนุนคือมาร่วมแสดงความยินดีครับ
ร่วมแสดงความยินดีและ
ไม่มีตังค์สนับสนุนหรอครับทุกวันนี้ไงต่อ
พูดไม่เป็นแล้ว
โอเค หยอกหยอกโอเคไปแล้วนะอร่อยนะอันนี้ของฝากจากพี่บุญธรรม
ครับ
นะครับอันนี้นิดๆหน่อย
สุดยอด
ๆครับนะพี่บุญธรรมไม่ว่าหรอก
เต็มถาดเลย
นะร่วมแสดงความยินดีนานทีไม่ได้เลี้ยงทุกวัน
ใช่
นะเป็นสปอนเซอร์ให้ออสแค่นั้นแหละ <laughs> ข้าวลูกชิ้น <laughs> อีกหน่อยออสจะเป็นสปอนเซอร์เรื่องอื่น โอเคจัดไปครับขอบคุณครับนี่ ลูกพี่ใหญ่เรา
วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่ช่วยที่เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า หากว่าใครไปอยู่ตามพัน วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่นลมเย็นวิ่งเล่นแต่นั้น
เหมือนชุดคนไปตัดอ้อยอ่ะพี่เนี่ย
หลวงปู่สมภารได้เป็น
ลงในกลุ่มได้เลยห้ามลงเฟซบุ๊กนะ
วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่นลมเย็นวิ่งเล่นที่นั่น อีกครั้งให้โด่งดังเหมือนดังครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยตัว